สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา พระเจ้าให้จัดทำรายการนี้ เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปสวรรค์ทำความดีให้มากที่สุดก่อนไปสวรรค์ ตามพระองค์ทรงนำนะคะพี่น้อง ในสดุดีบทที่หกสิบห้าข้อสี่ความสุขย่อมมีแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร และทรงนำมาใกล้เพื่อให้อยู่ในที่พำนักของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอมด้วยสิ่งดีฉะนั้นใครอยู่ในพระเจ้าจะอิ่มเอมด้วยสิ่งดีทุกวัน บายใจทุกวันไม่กลุ้มเลย ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูยกเสียงขึ้นเลยค่ะ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรค สำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างพร่างพรูให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์ทุกคนในธรรมิกชนของพระเจ้าโอพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ลูกหลายอย่างโอ้พระบิดาขอบคุณจนน้ำตาไหลทุกวันไปคะพระคาโชโฮโรฟอในกัฟฟาในกาเชผู้อื่นไม่สามารถให้ได้นอกจากพระเจ้า Lord to go for the God say how the God say Our Father in heaven hallowed be your name your kingdom come your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors and lead us into temptation but deliver us from evil for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา โอ้ชิกะกะซีดโกซีหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยว ในการแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลกเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจให้มาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาเพคะขอพระเจ้าทรงนำชักปากชักลิ้นเขาให้กล้ากล่าวพยานให้กล้าประกาศข่าวประเสริฐให้กล้าแชร์เพคะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้ คนตายก็พูดได้เป็นโรคไร้ให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า ทางมีอยู่สองทางคือทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ทางชั่วนั้นลงนรกบึงไฟคนบาปให้เร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซูพระเยซูผู้ทรงนำสองทาง เดินทางสว่างให้ทั่วโลกได้รู้ ทางสวรรค์นั้นมาทางพระเยซู ผู้ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งสองใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา กาลาติยาสินุปาลาติยาเซเรเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์ชนไปนั้นและให้หมดให้แม่แม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงป่าผ้าเปียงลงมาก็อย่าวัดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมซื่อสัตย์ยุติธรรมยำเกรงพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ข่าวก็ยังมีน้ำท่วมหลายจังหวัดนะทางนู้นนะอยุธยานู้นนะเห็นท่วมหลายเดือนแล้วพี่น้องน่าสงสารนะคะ ให้อธิษฐานเผื่อกัน นายกก็ไปเยี่ยม แล้วข่าวที่ว่ากินอะไรชาไข่มุกกันติดคอลงไปเนาะอยู่เดินเดินอยู่พี่น้องเดินอยู่ในห้างไงกินชาไข่มุกเดินคิดดูที่พี่น้องมันลื่นไหลลงไปติดหลอดลมมาสลบไปเลยแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยคนก็มาช่วยกันตีกระแทกกันกระแทกกันทุบคนที่มีความรู้ก็ทุบทุบทุบนะขยันขยันขยันเขย่าให้ออกมาปล้ำกันเป็นหลายคนสี่ห้าคนมาช่วยกันจนออกเห็นไหมจนออกมาเป็นอะไรนะชาไข่มุกกันพี่น้องชาไข่มุกออกมาเป็นก้อนเลยสี่ห้าอันติดหลอดลมพี่น้องเวลาทานนะนั่งทานให้เรียบร้อยอย่าเดินทาน สองอย่าหัวเราะเวลาทาน อย่าคุยเรื่องขำขันเวลาทานกึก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 ตายเห็นไหมเนาะบางคนตายง่ายเหลือเกินก็ดีเหมือนกันนะตายไปหาพระเจ้านะแต่บางคนไปไม่หาพระเจ้าวะสิเออ มันเที่ยวแวะอยู่นะสิเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติทางพระเจ้าเลยนะต้องตกบึงไฟหมดนะ วันสุดท้ายต้องตกบึงไฟหมดน่าสงสารถึงต้องมาประกาศข่าวประเสริฐไงให้คนกลับใจ เลิกบาปเลิกชั่ว นะ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้กิจการบทที่ยี่สิบหกข้อยี่สิบสาม That the Christ would suffer, that he would be the first to rise from the dead and would proclaim proclaim แปลว่าประกาศนะ uh, light to the uh, Jewish people and to the Gentile Gentile พวกยิวหรือพวก ชนชาติต่างชาตินะ แปลได้ความว่าพระคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมานและพระองค์จะแสดง ความสว่างแก่ชนชาติอิสราเอลและคนต่างชาติ และแก่คนต่างชาติโดยที่ทรงเป็นผู้แรกที่คืนพระชนคือ first first to rise ผู้ทรงพระชนคืน องค์แรกพวกเราก็เวลาตายไปแล้วใช่ไหมก็คืนคืนชีพหมด ในวันสุดท้ายเวลาพระเจ้าเสด็จมาแต่บางคนนี่พระเจ้ามารับไปเลยเหมือนเอลียาอาโนดใช่ไหมรับไปเลยนะแต่บางคนนี่ต้องนอนล่วงหลับไปก่อนแล้วพระเจ้ามาถึงก็ตื่นขึ้นมาเพื่อรับโทษทันนึกออกไหมพี่น้อง แล้วพระเยซูนี่องค์แรกที่ฟื้นขึ้นมา ปลายพระชนสามวันก็ฟื้นเห็นไหมแต่พวกเรานี่เวลาตายไปเสร็จล่วงลับไปเสร็จล่วงหลับไปเสร็จนะภาษาของคริสเตียนคือล่วงหลับภาษาทางโลกคือล่วงลับนะไม่เหมือนกันนะ อ่าล่วงหลับไปแล้วพระเจ้าจะเรียกมาในวันสุดท้ายนึกออกไหมทั้งวิวรณ์และทั้งพระคำหลายเล่มนะอ่าพระคัมภีร์หลายตอนนะอ่า บอกไว้อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนลาซารัสตายสี่วันฟื้น แต่พวกเรานี่ตายหมดทุกคนต้องตายทุกคนจริงไหมพี่น้องเกิดมาต้องตายทุกคนแต่จะฟื้นคืนในวันสุดท้ายที่พระเยซูมาใช่ไหมนึกออกไหมอ่านึกออกเลยนะ ต่อไปหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสอง For as in Adam all die even uh, so in Christ all shall be made alive เพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมฉันใดคนทั้งปวงกลับได้ชีวิต เกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้นฉันนั้นเห็นไหมน้ำตาไหลเลย เราตายตายเพราะอาดัมเพ บาปทำไว้ใช่ไหมที่ไม่เชื่อฟังนั้น นั่นตายมาตั้งแต่อาดัมนู้นตั้งแต่บรรพชนนู้น ตายมาเรื่อยดื้อไม่เชื่อฟังดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ว่าอะไรก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าว่าอะไรก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าบอกอย่ากินก็กินพระเจ้าบอกอย่าทำก็ทำพระเจ้าบอกว่าอย่าอย่าไปกินนะ ผลไม้นั่นนะอ่าไปเชื่องูโน่ใช่ไหมเออไปเชื่อซาตานโน่ ฉะนั้นเราอย่าเชื่อซาตานเราอย่าเชื่อผี นะเราก็รอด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 ตลอดเรา ได้ชีวิตเพราะเชื่อฟังนั่นเองและคนทั้งปวงกลับได้ชีวิตก็เนื่องจากพระคริสต์ ฉันนั้นหมายถึงพระเจ้าเนี่ยให้ชีวิตใหม่ พระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์ใหม่พระเจ้าให้กลับฟื้นคืนชีวิตใหม่จากที่เคยทำบาปมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่อาดัมแล้ว นะพระเจ้าจับเหวี่ยงทิ้งลงทะเลลึกแล้วนั่นอย่าไปหยิบมาอีกเห็นไหมไม่เป็นพูดบ่อย คือพระเจ้าจับเหวี่ยงจริงๆพี่น้องจากบาปที่เราเคยทำไว้ โอ้โหหนักเหนียนเลยพี่น้องกองเท่าภูเขาแล้วบาปที่เราทำอะ เคยด่าเคยอิจฉาเคยฆ่าคนบางคนนะนะอ่าไม่ใช่แม่เป็น <laughs> ไม่เคยฆ่ามีแต่คนลักลอบจะฆ่าไม่เป็นนะ อ่าตอนนั้นที่ว่าไปสอนเด็กกรุงเทพมันไม่เป็นเป็นผู้ช่วยครูใหญ่เขาคิดว่าไม่เป็นไล่เขาออกวะเขามาถึงเอาปืนยิงแบบนี้ ปืนยิงเลยพี่น้องจ่อยิงเลยแต่กระสุนไม่ออก กระสุนไม่ออกเหมือนพระเจ้าคุ้มกันน้ำตาไหล พระเจ้าคุ้มกันตั้งแต่ครรภ์มารดาเห็นไหมเวลาเราสอนเด็กหรือทำอะไรที่ไหนพระเจ้าก็คุ้มอยู่แต่เราไม่รู้เราไปนับถือพุทธตั้งนาน โอ้ลืมลืมพระคุณของพระเจ้าตั้งนานนะเพิ่งมานึกได้ตอนที่อ่านพระคัมภีร์จบน้ำตาไหลซิกซิกซิกเลยพระเจ้าให้รอดตายทั้งห้าครั้ง ชีวิตไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นถึง รับใช้พระเจ้าอย่างจริงใจจริงจังจดจ่อและก็แจกจ่ายพระคำทั่วโลก อ่าต่อไปหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสาม But each one in his own order Christ the first fruits afterward those who are Christ at his coming เห็นไหม แต่ว่า จะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกแล้วตายภายหลังก็คนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเมื่อพระองค์เสด็จมาก็ฟื้นในวันสุดท้ายเลยพวกเราปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้านะที่ฟื้นพวกเราจะฟื้นทุกคนพี่น้องแต่บางคนนะ บางคนไม่อยู่พระเจ้าจะรับขึ้นไปก่อนนะเหมือนเอโนกเอเอลียาฉะนั้นไม่เป็นต้องให้ปฏิบัติให้ปฏิบัติกันเหมือนเอโนกเอลียาพระเจ้าบอกโอ้คนดีคนซื่อสัตย์คนชอบธรรมให้พระเจ้าพอพระทัย มนุษย์พอพระทัยล้านคนไม่เท่ากับพระเจ้าพอพระทัยองค์เดียวเราต้องคิดพันนี้ตลอดพี่น้องโอ้อยู่ให้พระเจ้าพอพระทัยอยู่ให้พระเจ้ารักอยู่ให้พระเจ้าเมตตาอยู่ให้พระเจ้าคุ้มครองอยู่ให้พระเจ้าคุ้มครองถึงลูกหลานอยู่ให้รับใช้พระเจ้าให้พระเจ้ารักเรานั่นเอง นะนั่นแหละ วันที่พระเจ้าเสด็จมาเราได้ร่างใหม่เราได้คืนชีวิตนิรันดร์คืนร่างใหม่สวยงามพี่น้องมีมงกุฎสวรรค์แพร่พรับแพร่พรับไปหมดแต่งชุดขาวกันหมดทุกคน ปรบมือถวายแก่พระเจ้าร่วมกับแสนสี่หมื่นสี่พันคนทุกคนนะคะ อ้าวจากเพลงหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสามสรุปได้ดังนี้นะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระบิดาพระบิดายังไม่เสร็จไปคะพระคาชิโกโกฟอร์กันซีนุโกซีขอคลื่นไปคะโรโกฟอร์กันซีขอคลื่นไปคะ ทรงมรณาสามวันนั้นคืนพระชน ซึ่งเป็นผลแรกที่ฟื้นคืนชีพได้ ทุกคนได้ล่วงลับลาลับไป คืนชีพได้เพราะพระองค์ทรงทำอัศจรรย์ ให้ผู้คนเห็นความยิ่งใหญ่ในพระเจ้าทุกคำเช้าทรงทำให้โลกสุขสันต์เพราะทุกคนกลับฟื้นคืนชีวัน โลกลือลั่นเห็นอัศจรรย์ในพระเยซูอาเมนโลกลือลั่นไปทั่วนะจักรวาลเลยต่อไปเพลงต่อไปนะคะในโลกนี้ไม่มีใครที่รักเราจริง ไม่ทอดทิ้งจริงใจได้เหมือนพระเจ้า ทรงดูแลทุกหมู่ชนในทุกย่างก้าว ทุกค่ำเช้าขอสรรเสริญสดุดี ด้วยพระคุณความรักที่มั่นคง ของพระองค์แขวกแผ่กว้างไกลไปทุกที่ ชนทั้งโลกจึงแซ่ซ้องสดุดีพระบารมีแผ่กว้างไกลไปสุดปลายโลก อาเมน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  อ่าขอบคุณพระเจ้าขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภและทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วนะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ้าวคลื่นแวบแวบเรื่อยอ้าวรับเชื่อเลยค่ะพี่น้องข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปจริงๆให้ซื่อสัตย์จริงๆในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุขนี้ นะในการอ่านพระคัมภีร์ ในการปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้าและพี่น้องจะได้พบกันบนสวรรค์ทุกคนนะคะปรบมือถวายแก่พระเจ้าค่ะช่วงนี้อธิษฐานเผื่อใครที่เป็นโรคไรเอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะเพราะคลื่นเว็บๆจะตัดเรื่อยๆนะ อ้าวขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆนะคะพี่น้องฮาเลลูยาพะคาชูโฮเรฟานิพะคาชูโฮเรฟานิกาซี โซเตกาฟานิกาฟานิกาซีให้พี่น้องทั้งโลกบริกาซีดุโกซีมีไฟพระวิญญาณทุกคนพระกาลกาซีนุโกซีอย่าดับพระวิญญาณลูชกาฟานิกาซีนุโกโฟเมื่อมีไฟแล้วจะอุ่นอยู่เรื่อยโลโกซีจะไม่เย็นชืดบริกาซีจะกล้ากล่าวพยานจะกล้ากล่าวประกาศข่าวประเสริฐโลโกซีกกาซีเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าทุกวันโลตโกซีจะสรรเสริญพระเจ้าทุกวันโลตโกโฟเรกาเซเรกาเซทุกโศกโรคภัยหมดไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปธรรมาค้าขึ้นศัตรูหมู่มารวินาศสันติโอพระบิดาตั้งแต่หัวจรดเท้าเปลี่ยนเซนใหม่ให้ลูกและลูกทุกคนที่ฟังคลิปนี้ด้วยเถิดเพคะโลโกซีผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างลูกและร่างพี่น้องทุกท่านที่ฟังคลิปนี้เพคะโอ้พระบิดาพระกาโชโฮริกาฟารกาเซพระเจ้าทรงชำระให้บริสุทธิ์โลตกาฟานกาฟานกาซีโนโกเซ พระเจ้าชำระทุกคนให้บริสุทธิ์สะอาดเพราะคนบริสุทธิ์เท่านั้นที่ไปสวรรค์ได้ คนชั่วลงบึงไฟนรกหมดประกาศสิงหุโกโฟเขมรให้กลับใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กลับใจนะแก๊งยาเสพติดให้กลับใจ อ่าไม่นั้นพระเจ้าจะล้างบางหมดแล้วเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราแล้วนะประกาศสิกุโกโฟริกาเซสงครามให้หมดไปโลโกชิกรกาให้อยู่ในพระหัตถ์พระเยซูทุกอย่างโลตกาซีลูกฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้ากาซีฮูเรฟาในกันเซทุกเรื่องราว โลตกาซีโกโกซีคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชขอให้อยู่ที่พี่น้องทุกท่านประกาศซีคลังพระสิปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่พี่น้องทุกท่านโอ้พระบิดาประกาศกุโกฟาในพระกายเชโฮเรฟาในกันซีนกันซันในกันซีนกันเซ ขอพระเจ้าทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตผู้คนทั้งโลก ให้เกิดผลร้อยเท่าด้วยเถิดในวันนี้ประกาศกุโกซีนังกเซขอพระบิดาทรงเทพพรให้ลูกเจ้าเอลูกอภิญญาลูกดาวดาวเรือง อ่าลูกน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอบลูกตองพรลูกไฮโลลูกปุ๊กปิ๊กพระคาซี่ลูกสุพินลูกน้อยลูกวรพรด้วยพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่า อาชิโกโกซี่น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอบนะพระคาซี่เห็นแวบๆเมื่อกี้คิดถึงแล้วนะน้องเล็กพระคาซิงโกฟาในเฟกซีนโกฟาในเซฮาในกซีนโกโฟในเซ ขอให้คุณอารีเดินได้นะพระกาสกุลโกเซและทุกคนที่ซื่อสัตย์นะใจสัตย์ซื่อมือสะอาด พระเจ้าเทพพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อล่าลูดเลยนะคะโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะและขอให้ทุกคริสตจักรดำเนินฝ่ายพระวิญญาณทรงนำกันไม่ดำเนินฝ่ายเนื้อหนังพระคาสิกุลโกชิยุติทางเนื้อหนังกันโอชิกตกาชิรุโกยุติโลภโกรธหลงกันยุติการอิจฉากันการนินทากันการว่าร้ายกันยุติให้หมดวริกาชิกุโกโฟริกาเซขอพระวิญญาณทรงนำจริงๆให้มี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของสวรรค์ ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าแล้วพี่น้องจะเข้าสวรรค์ได้ bye bye เหมือนเอโนกเอลียาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนน้าเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเพนน้าเอ้ย อัศจรรย์ในพระเยซูทรงพระเจ้าช่วยพระผู้ช่วยรอดจากความตายได้ทุกคนรอดจากความจนทุกคนมั่นใจรอดจากเจ็บไข้หายได้ทุกโรครอดจากพิการไม่ต้องเศร้าโศกรอดจากทุกโรคปวดหัววางใจรอดจากวิกฤตพบชีวิตใหม่สันติสุขทั่วไทยเพราะอยู่ในพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวกไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรู้เคารพไรไรไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะพี่น้องนะสามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดข้อหรือหกสิบหกบทหกสิบหกเล่มเนี้ยนะ อ่าแล้วพี่น้องจะสบายเบาตัวแล้วพี่น้องจะปฏิบัติเกิดผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นทอดพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ